เมื่อแกงไทยโบราณกำลังสาบสูญไป เหล่าเชฟทั้ง สี่ คนจะมาเปิดสูตรอาหารไทยโบราณขนาดแท้ หากินยากให้พลิกฟื้นกลับมาอีกครั้ง กับซีรีส์แกงไทยโบราณสี่ภาค Special แก้วจะพาไปรู้จักกับแกงไข่ผำเมนูจากวัตถุดิบท้องถิ่นทางภาคอีสาน เตยมาแนะนำแกงหล่อแกงกะทิสูตรโบราณจากภาคกลาง บูมขอนำเสนอแกงสมรม แกงคั่วโบราณจากแดนใต้ และลัดสอนทำแกงจิ้นลุง แกงล้านนาจากภาคเหนือ ติดตามชมและทำตามกันแบบง่ายๆใน Wok From Home ซีรีส์แกงไทยโบราณสี่ภาค Special
อย่าคิดนะว่าจะไม่เด็ดไม่แซ่บ
ถ้าได้ลองจิ้มเมื่อใดรับรองรู้เรื่องค่ะ
กินหรูอยู่บ้านตลอดทั้ง สี่ สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เริ่มตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้
Haley Konya, H group.